เงินช่วยเหลือและเบี้ยยังชีพประจำเดือนมกราคม 65 จะโอนเข้าบัญชี 3 กลุ่มในวันจันทร์ที่ 10 มกราคม 65 นี้ กลุ่มที่ 1 ก็คือเบี้ยผู้สูงอายุได้รับ 600 ถึง 1,000 บาทตามเกณฑ์อายุเหมือนเดิม กลุ่มที่ 2 ก็คือเบี้ยผู้พิการ ผู้พิการที่อายุต่ำกว่า 18 ปีได้ 1,000 บาท ผู้พิการที่อายุ 18 ปีขึ้นไปได้ 800 บาท และกลุ่มที่ 3 เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดถึงอายุ 6 ขวบในครอบครัวรายได้น้อย ได้รับ 600 บาทต่อเด็ก 1 คน 3 กลุ่มนี้เงินโอนเข้าบัญชีวันจันทร์ที่ 10 มกราคม 2565 นี้ครับ